โอเค
วิดีโอเยอะ
ครับผมสัมภาษณ์ท่านบูครับท่านบูรู้สึกยังไงบ้างครับเรามางานแต่งงานนี้ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
อ๋อยินดีท่าน
เหมือนจะแต่งเองเลยครับ
เหมือนจะแต่งเองแหละครับ
ครับ
โอเคครับต่อไปเรามาสัมภาษณ์ท่านจอมครับ ผมครับท่านจอมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับเพื่อนแต่งงานแล้วตัวเองไม่ได้แต่งนี่ครับ
อ้าว
จอมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจกับเพื่อนแต่รู้สึกว่าตัวเองอิจฉา
โอเคครับอิจฉานะครับเอาเป็นว่าอิจฉานะครับน้องครับเป็นน้องว่ายังไงบ้างครับ
พอดีกิ๊กเยอะดีกว่า
โอ้ตายแล้วครับอิจฉาน้อยใจมากเลยอยู่แล้วครับ
อยากแต่งงานมั่ง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะสละโสดครับเมื่อไหร่จะมีผู้ชายที่โชคร้ายมาหา อยู่ว่าไงครับ
แต่งอ่ะอยาก
อยากแต่งครับอย่าหันมาทางกล้องครับอยากแต่ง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 พี่ต๊อบครับพี่ต๊อบครับเมื่อไหร่จะถึงงานพี่ต๊อบครับ
เมื่อไหร่ก็มันนั่นแหละ
เตรียมฟังเสียงเลย
เตรียมฟังเสียงเตรียมฟังเสียง
เตรียมฟังเสียง
เว่เว่เว่วีว่าไงครับ
ต้องถามเจ้าสาวครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปถามเจ้าสาววีก่อนฮะ ไหนครับวีครับชี้เจ้าสาวครับเจ้าสาวอยู่ไหนครับ
ถามถามว่าเต็มใจ
เจ้าสาวครับ
เต็มใจ
เจ้าสาวครับ
เต็มใจไหม
ตอนหน้าคน
ตอนนี้ตอนหน้าคนเยอะไม่กล้าแล้วครับ
ไม่ไม่เขาพูดภาษาอังกฤษ
ลำบากใจไหมครับลำบากใจไหมที่ตกเป็นผู้ <laughs> บิดบิดว่าไงบ้างครับ
ยินดีด้วยค่ะ
จริงเหรอเมื่อไหร่จะมีงานบิดอ่ะ
ยังหาไม่เจอ
เออจริงเหรอ
เรื่องคู่ก็ยังไม่เกิด
อยู่ไม่ต้องไปเกิดเลยมึงไปอ่ะถามสาวๆบ้างครับ ถามสาวๆ Girls' Generation รู้สึกยังไงบ้างครับเออเพื่อนได้แต่งงาน เดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะโชว์เจ้าสาวให้เดี๋ยวโชว์เจ้าสาวให้เดี๋ยวโชว์เจ้าสาวเดี๋ยวคอยดูก่อน
อยากแต่งงานอ่ะ
อยากแต่งงาน
หา
อยากแต่งงาน
โก้ล่ะคะโก้เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่เมื่อไหร่
โก้ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่คะ
ครับโก้รอผู้หญิงที่โชคดีจะเป็นแฟนโก้อยู่ครับ
มาแล้วเนี่ยคะเนี่ยคะพอพูด
ไม่ใช่
เบาๆหน่อยรักษานะ
เนี่ยกำลังเจรจากันอยู่
ตอนนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเจรจาเสร็จครับ อย่าร้องไห้ครับเรื่องแค่นี้มันไม่ใช่
คนถ่ายเมื่อไหร่จะมีนั้น
ฮะ
ถ่ายแต่คนอื่น
นี่นี่นี่เขินเขินเขินอะไรครับ เรามาสัมภาษณ์เด้เด้ ตอนนี้กำลังกำลังเล่นทรายครับอย่าไปกวนเขาดีกว่าครับเดี๋ยวโดนต่อยครับ
ภรรยาของดี
นี่เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนแต่งงานครับรู้สึกยังไงบ้าง โอเค สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ เฮ้ยนั่นเป็นไงบ้างท่านผู้ใหญ่
เก่งบอลแต่จาม
เป็นไงแข่งบอลพรุ่งนี้เป็นไงบ้างครับ
กับการแต่งงานวันนี้
กับพังงา เอฟ ซี
พังงา
แพ้ เฮ้ยชายโสด อยู่นิ่งเปียว
โสดเหรอใช่โสด
มันมันไม่โสดแล้วนะครับ ก็ว่าไงบ้างครับ
มัน
เพื่อนแต่งงาน
เพราะว่ามันจะไปฝึกงานกรุงเทพ
เออจริงเหรอ
มันไม่เคยผ่านมือใครเลย จากมือตัวเอง
ไม่เคยผ่านมือใครเลยนอกจากมือตัวเอง
นี่กูต่อไป
ก็ก็ก็คนต่อไปฮะ ดูมือมันนะดูมือมันผ่านมาเยอะแล้วนะตอนนี้ <laughs> จอมมาอีกแล้วครับจอมมาทำอะไร จอมมาแล้ว
ไม่เลยครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวจบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ